หุย เสียง เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  อย่า เดี๋ยววะมันข้ามเร็วแล้วมันเหรอ อ่ะซอนเลยหายไปไหนวะ ชึบโอเค นอนซะ มือแล้ว โอเค กับสวัสดีครับสวัสดีท่านโดยเกม อ่า Sonic อ่าวะ Sonic Y X E ไม่ใช่ เป็นตัวตัวตัวเดียวเนี่ยตัวเดียว เป็นบัวผีนั่นน่ะ Sonic X Y A X E Y X ไม่รู้ว่าตัวอะไร น่าจะก็เป็น Sonic E E นะ มันยืนอยู่นะครับมันคือ ไม่ใช่คนนะ มันจะรูปรูปปั้นให้ดีนะ เราไปสำรวจกันมาตัวแบร์ ปู ตากไม้ดีกว่า <coughs> เดี๋ยวค่อยๆไป ข้างล่างยังไม่มี สักคนเลย ทำไมกระตุกจังวะ จึ๊บโอเค แล้วทำไมตัวไม้มะพร้าวโตอย่างไววะเนี่ย ข้างล่างใต้น้ำผมได้แล้ว ได้กล่องเมื่อกี้ ใช่ ชึบ โอ้โห สองอย่างนั่นเหรอมะพร้าว ยังไม่มารอนานวะ โอเค นอนนานมากเลยนะ โอเคไว้ก่อนเอาตัวให้ไว จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค อ๋อยังไม่อีก ไปดูว่ายังไม่อีก สวย โอเค มีโปะกับข้าวด้วย ผมไม่ได้ โอเค ชึบ เฮ้ย อย่าปิวดิ โอเค อ้าชิบหายแล้วเหยียบข้าวเว้ยแล้ว เอออย่าบอกนะอย่ากากกูนะ <laughs> กูไม่มีกระดูก เดี๋ยวเดี๋ยวมาละไปเอา กับข้าวโปปูกับข้าวก่อนมันข้าวเหยียบเหยียบข้าวเมื่อกี้ มาแล้ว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  มานอนลาใช่ไหม อืม เอาเหยียบข้าวอีก <laughs> กดพีก อ๋อ โอเคอันนี้ ปูไว้ปูปูโอเค ชึบ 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 โอเค โอ้โหมะพร้าวตัวยาวไว อ่ะช่างมาเถอะ <laughs> มันคือหมวดหมวดต้นไม้ น่าจะก็เป็นหมวดต้นไม้ในเนี่ย อันนี้มันเยอะนิดหนึ่งของมันเนี่ย มันอือมันเนี่ย <laughs> โอ้ยเหี้ย ไม่มีหน้าคนอ่ะ แล้ว <laughs> ต่อไปก็เสียงใคร เสียงมา เราเรากลับไป โอ้ยจะดูตังวะเรากลับไปสำรวจกัน ไปนะ ลงเหมือนแล้วก็กัน ผมไม่กล้าไปยันอันตรายมากเลยโอ้โหแม่งบางขนาดนี้เลย คนกำลังเยินเลย เข้าสิงเหรอ อืม ต้องเป็นบทนั่นแหละใช่ไหม อ๋อพี่พี่ใครไปตั้งไว้คุณนี่ ผม <laughs> ทำไมห้องแค่แค่นี้แล้วรถใต้ดินวะ ปกติดิ อืม ปล่อยไปมันเยอะแล้วแหละ <laughs> ขอเสียงก็อยู่เนี่ย หาก่อนหินก่อน ไม่มี อะไรอ่ะข้างล่างคืออะไรไม่รู้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี คืออะไรวะ ไม่รู้สิ แค่นาวมีไหม เฮ้ยอะไรอยู่ซ่อนคืออะไรวะ ไม่เคยไป อ่ะโอ้ยตก เกือบ โอ้โหเต็มห้องเลย นาบุญ โอเคโอเค เอาไปด้วยเอาไปด้วย เอาไปเก็บที่บ้านไว้นะ เฮ้ยอันนี้ก็น่าก็มีหรอ มันเยอะ ผมหาไม่เจอ <laughs> มันอยู่ซ่อนอยู่ เฮ้ยสวยตอนเนี้ย เก็บเก็บสวยสวยสวย สวยมีฐาน สวยสวย สวย โอเค โอเคครบเลย ผมซะ โอ้โหขนาดนี้มึง ขนาดมีมีไม่เหยียขนาดนี้เหรอ อ๋อขาดตังค์ มันออกข้างนอกไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหรอ ข้างล่างลงเมืองก็มีวะเนี่ย โอ้ย หลายโคตร มันยังมีอีกเหรอ เอาไปด้วย ของดี โอ้ข้างล่างก็มี อะไรอะไรหรอ ข้างล่างก็มีแปลกๆนะมันจะจ้านจริงนะ ลมเบื่อนะ อะ โอ้โห ไม่มีเหรอ ทำไมไม่มีเลยวะเนี่ย ช่างมัน เออได้แล้วแล้วผมเจอเหล็ก เจอพอดีเลย สวยสวยสวย nice สวย เอาน้ำโอ้โถเอ้ย เดี๋ยวเราก็ปิดฝาแล้วเอาปิดตั้งไว้เลย โอ้ยอย่าปิวเลยอย่าปิว ตั้งยากจะหายวะ ตั้งไม่โดนนะตั้งยากยาก อ่าไม่ใช่เอานี่เออสวย ปิดน้ำดิ สามแม่ง ช่างมัน โอ้โหอันนี้ก็มีอะไรข้างหน้าก็มีนะ นกเหมือนอ่ะ มีอีกไหม ขอเหล็กขอเหล็กหน่อย มีเหล็กไหม มีเหล็กไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็มี เอาฐานเดิม เหมือนเดิม อีกเว้ยเอ้ย ฐานเดิมดีเฮีย อันนี้อันนี้จำได้นั่นถ้าออก ยังยังยังจะเพิ่งไปจะเพิ่งไป ยังไม่หมดยังไม่หมดเออเจอเหล็กเสย สวยสวยเจอเหล็กเสย สวยสวย อย่าเดี๋ยวจะพังโอเคสวยเจอพอดี สวย หมดยัง หมดแล้ว แต่ว่ายังยังไม่หมดนะ โอ้ ไม่ใช่ กลับมาด้วยยังไงเนี่ย เดี๋ยวเลยเอา ล่วงเองอ่ะ โอ้โหโคตรสูงไอ้เหี้ย อ่าข้างล่างก็มีเหล็กด้วย โอ้โห เยอะเกิน เกินไปเชี่ย เออ เหล็กก็บอกว่าจะตกมาเหี้ยนะ มันจะกระตกแล้วนะ อะไรเสียงสว่างมาแล้ว เรียกปั๊บไอ้ปั๊บเมื่อกี้ เอาดีๆมันจะกระตกมันเหี้ยแม่ง อ๋อไม่นะเออช่างแม่ง <laughs> โอ้ยเหี้ยมันโคตรสูงเลยโคตรอันตรายอะเหี้ย หืมสูงเกิน อะไรวะ อุ้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะ อย่าบอกคือตัวซอเล็กนะ กูไปนะกูไปอยู่นะ เอาแล้ว เอาแล้วจ้า เอาแล้ว ไปจ้ะ กูไม่มีปืนนะกูมาทำบทที่ไม่มีปืนโอ้แค่ดาบได้แค่เดียว กูกลับแล้วล่ะ อ่ะกดจากการไหนอ๋อมันจะกลับไหนนะวะเนี่ย ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเสียง เดี๋ยว เหมือนเสียงเอซอลเลยเลย ซอรี่อีอี
A few minutes later.
กลับ ไอ้เหี้ยบางกูอีก โอ้โห ออกเนี่ยกูเนี่ยกลับแล้วมาแล้ว กูกลับแล้วมาแล้ว เก็บของก่อน ไม่ใช่ นั่นแหละ ใช่ เอาไว้ปิ้งเลย ปิ้งเลย ของเยอะว่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค นอนนานมาก แล้วก็ไปไหนต่อ ไปนอนได้ไหม เอาว่าค่ำแล้วอ่ะ เอาว่ายังวะ อืม เอาเหล็กไปเลย เวลามาหา เอา มันก็คือหาลุงเปิดหาเพจลุงหาไม่เจอว่ะ หาไปด้วย เออ สวย เอามานอนต่อ สวย นอนเนี่ย โอเค ครบยังวะ เดี๋ยวเราเอาปลาไปด้วย ยังมึงไม่นอนนานวะเนี่ย ยังมีมีปลาสองตัว โอ้ ปลากระเป้า โอ้ พอแล้วมันนานละ ปิ้งปลาปะ ปิ้งปลา อืม หุ้ย เสียง เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  อย่า What the hell man ลบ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  No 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 Sorry sorry no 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 มึงออกไปนะกู กูกลับแล้วไม่อยู่หน้าเหี้ย เฮ้ย มันมาตอนไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวซอลิก ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ยซอลิก ไอ้เหี้ย มาไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า มันจะฆ่ากูไหม เฮ้ยเชี่ยมันจะตำได้โอ้โห โอ้ชิโอ้ชิ no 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 อย่าบอกจะทำประตูนั่นนะ อย่า มึงเอาไม่ได้หรอ เชี่ยตีโคแรง ไม่อยากจะบอกกระทำกระจกแต่นั่นนะ เอาดีๆวะเนี่ย เอาดีกูแล้ว ไม่มีกับสเก็ตไม่กับเข้าตัวตีแล้วเหรอ ตีไม่ได้อะ ทำไมมันตีไม่ได้วะ มานี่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  มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เชื่อเอาอะชิมหายกู มานี่เลยไม่เลยมานี่เลยทันนี้ เฮียตัวใหญ่ชิบหายเหมือนเปลกเลย เหมือนตัวเหมือนเปลกเลย ทันนี้ ไอ้เหี้ยขาใหญ่ใช่ไหมเหมือนผีเปลกเลยโอ้โห อ่ะแลกแลก ทันนี้ อันนี้ห้องกระจกกู แต่มันตีไปไหนวะ มึงขาเปลกเลย <laughs> ทันนี้คนที่กันกันอะไรวะโอ้โหแม่ง แตกแม่งเลย โดนโดน เตะขามัน เตะ อืมอย่า ไม่โดนเว้ย กูบอลโลนแน่ๆวะ ยังย่าย่าย่า เจ็บมันน่ะเจ็บ เจ็บเสียงเราก็มาว่าตีว่าอะไรวะ โอ้กูเราจะพังแล้ว อย่าอย่า อืมอย่าอย่าอย่า เจ็บ ตีเจ็บ เฮ้ย เจ็บ โอ้ชิบหายแล้ว พังเหี้ย เดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็นโอ้กูตายกูตาย ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวกูมา มาหาเหล็กก่อน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวกูมา ไอ้เหี้ยมึงอะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายมึงซ้อนเหล็กกูจะสู้เลยโอ้ยเหี้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูมาอย่ากูมา อย่ากูมาอย่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ อย่า มันจะบอกกระทำกระจกแตกแล้วนะ ใจเย็นดิออบสายยางอะไร อย่า มาแล้วมาแล้ว อะไรวะไอ้เหี้ย ทำไมมันจอมืดจังวะมันข้ามเร็วแล้วมันเถอะ อ่ะซ้อนเลยหาไปไหนวะ เฮ้ยเชี่ย เชี่ยเอาแล้ว เอาแล้วจ้า ของกู ไอ้เหี้ยของกู โอเคอย่าเดืออยู่อย่าเดืออย่าเดือลู ใจเย็นใจเย็น มานี่สัตว์มึงข้างกูใช่ป่ะ เวน หนามึงเรื่องนะมึง มันนี่เลยมันนี่เลยมันนี่เลย ถ้ามันตีไม่โดนมาเตะขามันก่อน มันนี่ไม่อืมเตะขา เอ้ยอย่าบังนี่เอ้ยอย่าบัง เอ้ยอย่าบังดิ เอาไปอย่าบังกู เอาไปเอาไป อย่าบังกูไอ้สัก ไปไกลอย่าบังกูจะฆ่ามอนเตอร์เนี่ยนี่ปีศาจอุ้ย มองเหี้ยอะไรเนี่ย น้องอย่าบังกูไอ้เวน ไอ้เหี้ย ตีแม่งเลยสักไม่เข้าใจฟังเรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย เอาเตะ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 บ้านเดียวเนี่ยเตะขาเลย เจ็บ อืม เอาติดติดทำไม เอาเขาสมโดนหน้าเลย โอ้โหเชี่ย บัวอย่า อย่าบังกู อืมยังยังอีกยังอีก สู้เหรอสู้กับกูเหรอ อืม สู้เลยสู้อีกเหรอ มาเนี่ยมาเนี่ยมามาเนี่ย วัวอย่าบังกูไอ้เหี้ยไอ้เวร ไอ้เวร เอาจะเติมใหม่ให้มัน ลุง เอาขยับซื้อ เตะขาไม่งเลยอืม
A few moments later.
โอ้ รอนานเลยวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เหี้ยจะตายจะตายจะตายนู่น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  ขออนุญาตกินมะพร้าวหน่อย ยังอีก ยังอีก ไอ้เหี้ยไม่ตาเสือ ขอกินมะพร้าวเจ็บอ้า ไม่ยอม ไอ้เหี้ยไม่ยอมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคลุกเลย โอ้ย ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคของยังเหลือ ยังเหลืออยู่ อ่ะเก่งจะว่าซอดิกเนี่ย ไอ้เหี้ยขาตัวเองชอบหามึงมาพีเปลเลยเอ้ยใจเย็น กระต่ายเหี้ย แม่งตีแรงชิบหาย ตีแรงสองรอบ แต่มันตีว่าอะไรวะ ขาไม่เปลเลย อ้ายโอ้โห ตีแรงเกิน มันตีไม่โดนเนี่ยมันตีขาไม่ไม่โดนขามึงใหญ่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยมันโหด มึงไม่กินหัวผีโหดเกินโหดเกิน ทำหัวผีมันโหดเกินนะ ใจเย็นดิ โอเค ของยังเหลือ เฮ้ย ตายนั่งเออ โอ้โห เหลือเหลือ ขอร้องพี่ Sonic please get out งอไป อย่ามายุ่งกับกู เอาไปเอาไป เอาไป ตาย
Meanwhile.
นี่มันว่าตายวะเนี่ย เฮ้ย ตายซะ ตายดิ ตายเฮ้ย เออ ไม่ตายวะ โอเค ไม่พัง ตายซะเรียบร้อย โอ้โอ้อ่ะเพลงเอาเอาเอา เพลงเพลงยังอยู่ โอ้เสียงดังแล้วโพด <laughs> เราพุ่งจะแตกไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเนี่ยซอเด็ก ทำไมชอบเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย บัวอย่ามายุ่งกับกูพวกข้าวปีศาจอยู่ หายยังวะ เงียบยังโอเคเงียบยัง เงียบยัง เฮียแม่ง อุตส่าห์กลัวแค่ต่อสู้ <laughs> ตาย สามรอบแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย มันจะรั่วอะไรเกมแม่ง อันนี้ตั้งได้ไหมไม่ได้ โอ้ย รอขนาดเดือนเดือนก็นานนึงมึง มันจะรั่วเลยไอ้เหี้ย โอ้ อย่าอย่ามานะไปเอาทางก่อนมันระบบ เดี๋ยวกูมาละ มาแล้ว โอ้ย พอไหม กูบอกพอแล้ว ไอ้หมวผีไอ้ตัวเหี้ย ก็ได้อยู่นะสยองเนี่ย โอเค กลับห้องก่อน โอเคก็ขอกับชิปมาใหม่ก็เจอกันคลิปหน้ากดแชร์กด subscribe นะก็ ก็กับชิปมาใหม่ โอ้โหจะได้อยู่ <laughs> ซอเล็ก เชียร์เลย ก็ได้อยู่นะ เออตีคู่แรง ก็ขอคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ